อย่าลืมมานายแน่เด้อยามเธอมีแหง มันตรมมันตรมมันจะประบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวห่อสิเขาเฮินหอข้างไฟในงานมันดังสถานสันหลังข้างเฮือนคนอายสะโชอกสันขันขึ้นดีสิเขาแท้ๆละเนาะ เขาคงสิขันเขาคงสิย่องจนกองอ่อนเหยาะแล้วแต่สีเฮ็ดกันโลดเขาบ่อยากภาพที่บาดใจ ให้สุขให้สันวันเอาบุญอาสเดอซ้ำไว้ได้ขึ้นสวรรค์สั้นได้เอินอายในเด้อยมเธอมีแห่งคิดทอดอายแน่เด้อ ยามเธอกอดกันกับเขา ให้คิดหอดแฟนเก่าที่เคยกอดสู้กอดเด เอินอายแน่เด้ อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอินซื้ออายเบาเบา แน่เด้อยามเธอมีแหงเจ้าบ่าวเงินหนาหน้าตากันรอบ้านหลังเขาวังใจน้องมันแค่บางบางคือเงินเขากวยมันก็เละแกว่ง เงินอายบ่หนาหน้าตาบ่ผ่านบ้านหลังบ่ใหญ่บ่มียัง